ใช่ไหมสตีฟ สตีฟใช่ไหมคะ
อ๋อสตีฟ
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมช่วยที อายเอ้ย ยามน้องเหงาน้องเศร้า อยากฟัง คำเมามันหวานจากเธอ ยังใกล้ชิดกัน นับวันด้วยไมตรี รับปากหน่อยสิ ว่าสิบ่ทิ่มน้องไป กอดน้องแน่นๆสองแขนอายอย่าวาง ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ยังใกล้ชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักเรายาวไกล สายใยให้เราผูกพัน กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น รักจะมีสุข อยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวัน เพื่อยืนยันรักจริงจากใจ หนูว่าหนูเป็นคนเดียวพี่ยังเป็นตามหนูเนาะรองเท้าเนี่ยมีปัญหามากเลยเนาะ อ่ะไม่เป็นไร ขอมีความสุขนะคะอร่อยไหมคะ ต้องถามว่าแซ่บบอ กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีขี้เต่า รักเอาใหม่เอาใหม่เอาตายแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตีบ กอดน้อง